สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวหน้า เข้าแจงกกต.ข้อถูกกล่าวหาทำตัวเหมือนพรรค ปิยบุตรเชื่อมีเจตนาแอบแฝง ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า พร้อมด้วยนายปิยบุตรแสงกนกกุล นางสาวพรรณิกาวานิช เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการไต่สวนของกกต.กรณีที่นายศรีสุวรรณจันยา นายกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย กล่าวหาว่า การที่คณะก้าวหน้าส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งท้องถิ่น เข้าข่ายมีพฤติกรรมเลียนแบบพรรคการเมือง ขัดมาตรา 111 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมือง โดยนายปิยบุตรกล่าวว่ายังไม่ทราบว่ากกต.ตั้งข้อกล่าวหาอย่างไรบ้าง แต่อยากตั้งข้อสังเกตว่า กรณีที่มีการกล่าวหานั้นมีการร้องมานานแล้ว เหตุใดกกต.จึงเพิ่งเรียกให้คณะก้าวหน้ามาชี้แจง ในช่วงเวลาที่กำลังจะมีการเลือกตั้งอบต.แต่ก็ฝากถึงผู้สมัครที่ทางคณะก้าวหน้าสนับสนุนว่า กรณีนี้ไม่ได้เป็นผลที่ทำให้ผู้สมัครได้ใบเหลืองใบแดง เพราะตามกฎหมายกำหนดโทษไว้ เฉพาะผู้ที่กระทำเสมือนพรรคการเมือง หากกกต.ระบุว่าคณะก้าวหน้าผิด ก็จะมีโทษปรับและจำคุก ทั้งนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรค แล้วก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนส่งผู้สมัคร ในพื้นที่ที่ส่งในนามของกลุ่ม ดังนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นมันคือความเป็นอิสระของผู้สมัคร จึงเกิดคำถามว่าทำไมจึงมีแต่คณะก้าวหน้าที่ถูกร้องเรียน ว่าทำตัวเสมือนพรรคการเมือง เนื่องจากสนับสนุนผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่น ขณะเดียวกันในหลายจังหวัดก็มีการส่งในนามกลุ่ม เช่น จังหวัดสมุทรปราการ ชลบุรี บ้านใหญ่ที่นั่นก็มีการส่งในนามกลุ่ม ส่งต่อเนื่องมาหลายสมัยแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จงใจร้องเรียนเฉพาะคณะก้าวหน้า ที่ผ่านมาร้องกี่เรื่องและสำเร็จกี่เรื่อง ตกลงแล้วร้องเพื่อสกัดกั้นเรา และเลือกที่จะร้องเฉพาะกลุ่มใช่หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ